ค่ะวันนี้แอดมินช่างคิวก็จะพามาดูนะคะ มาดูไกนะคะ เป็นไกปืนนะคะนี่ค่ะ เป็นไกงานช่างคิวสั่งทำออกแบบเอง แล้วก็สั่งโรงงานผลิตเองนะคะ จะมี2แบบนะคะ ตัวนี้ที่ช่างใช้อยู่ประจำนะคะ จะเป็นไก Easy Lock นะคะ จะมีระบบช่วยดึงนะคะ ตัวนี้ช่วยดึงลูกดอกนะคะ ที่ใส่ประจำใส่กับปืนให้ลูกค้านะคะ ก็จะเป็นตัวนี้นะคะ ส่วนตัวนี้ออกแบบมาใหม่นะคะ จะไม่มีระบบช่วยดึงนะคะ แต่ว่าจะมี safe นะคะ ตัวนี้เป็นไกตากุ้งนะคะ จะไม่มีระบบช่วยดึงลูกดอกนะคะ จะเป็นระบบไก safe นะคะ แต่ว่าวัสดุอุปกรณ์ที่เราใช้ทำเหมือนกันนะคะ ตัวนี้นะคะ ระบบไก Easy Lock จะมีตัวช่วยดึงลูกดอกนะคะ ตัวนี้จะ 350 นะคะ ส่วนตัวนี้นะคะเป็นไกตากุ้งนะคะ ไม่มีตัวช่วยดึงลูกดอกนะคะ ตัวนี้จะเป็นระบบไกมี safe ปกติทั่วไปนะคะ เป็นไกตากุ้ง 250 นะคะ ตัวนี้ถ้าลูกค้าสนใจนะคะ ก็โทรเข้ามาสั่งได้นะคะ เป็นไก Easy Lock นะคะ แล้วก็เป็นไกมี safe ตากุ้งธรรมดานะคะ ไม่มีตัวช่วยดึงลูกดอกนะคะ สนใจตัวไหนก็สั่งได้นะคะสำหรับงานช่างนะคะ ถ้าช่างสนใจนะคะ จะมี rate ราคาส่งให้สำหรับช่างด้วยนะคะ ก็ถ้าใครเป็นช่างทำปืนนะคะ ก็ถ้าสนใจนะคะ ก็โทรเข้ามาสอบถามได้นะคะ 0972688650 นะคะ